ตอนนี้เหลือจุดนี้จุดสุดท้าย แต่ผมจะเอาน็อตฝั่งเนี้ยที่ถอดออกแล้วเนี่ย ผมจะใส่เข้าไปอีก เพื่อป้องกันนะครับ ถ้าเรา งัดหรือแงะมันนะในมุมที่ น็อตมันออกไปแล้วเนี่ย มันอาจจะเผลอทำให้การตอกแบบมีการแรงกดที่ ไม่ได้ถูกยับยั้ง คือมันถูกทิ้งน้ำหนักตรงนี้หรือตอกหรือว่าจะงัดอะไรก็แล้วแต่ มันอาจจะทำให้ เป็นผลทำให้แคร้งข้างล่างแตกหักเสียหายได้ ผมก็จะคุมนะครับ คุมมุมนี้เอาไว้ก่อน เพราะเดี๋ยวเราเอาอันนี้ออกแล้วเราก็ค่อยถอนมาพร้อมๆกัน เป็นการป้องกันนะครับ